หอมเลยพี่น้อง นี่นะครับ มันฮ้อนเลยพี่น้อง เบิ่งควันนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC แบทบ้านทุ่มสุผู้สุคนนะครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ แบทสิเฮ็ดข้าวจี่พี่น้อง นี่ข้าวจี่นะครับ ข้าวใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่งนึ่งแล้วนะครับ หอมๆเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวจี่นี่ก็ถือเป็นอาหารเช้าของคนอีสานเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นข้าวเหนียวแล้วมันอยู่ท้องนะครับ เป็นอาหารยอดนิยมนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮาเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ แบทปั้นข้าวจี่ไว้ประมาณ 6-7 ปั้นเนาะพี่น้อง นี่ครับ บางอันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิใส่ฮอดไส้เด้ มันแล้วแต่คนเฮ็ดเนาะ อย่างผู้เฒ่าจั่งซี้เพิ่นก็สิโรยแต่เกลือนะครับ แล้วก็ไปปิ้งไปจี่เนาะพี่น้อง แต่ว่ายุคนี้ก็ต้องมีใส่ไข่พร้อมจั่งซี้นะ บางคนก็เอาฮอดไส้แบบใส่แจ่วบองก็มีนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวถ่านก็เริ่มเป็นถ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งพุ้นเนาะพี่น้อง ข้าวจี่นะที่เราปั้นไว้เมื่อกี้เนาะพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวเหนียวเอามาปั้นนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกนะครับ ก็สิมีแค่เกลือเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ใช้เกลือนะครับ แล้วก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนเพิ่นก็จะบ่ทาไข่นะครับ แต่ผมสิเฮ็ดแบบทาไข่เนาะพี่น้อง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเฮ็ดกันเลยพี่น้อง นี่ครับ เราก็จะโรยเกลือเนาะพี่น้อง ชุบเกลือนะครับ โรยเกลือลงไปนะครับ ผู้ใดมักเค็มก็มักนัวก็ใส่หลายเนาะพี่น้อง แล้วแต่นะครับ เราใส่ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ชุบ นี่ ย่างแล้ว ชุบ นี่นะครับ โอ้ หอมเลยบัดนี้ ได้กลิ่นไข่ลงไปเนาะ นี่เริ่มแหมแล้วนะครับ เราสิชุบทีละข้างพี่น้อง จั่งพลิกง่ายนะครับ มันจั่งบ่ไหม้ อ๋อ บาดนี้ สองด้านแล้วนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ข้าวจี่แบทก็สุกแล้วเนาะ แต่ว่าบางส่วนก็กำลังปิ้งอยู่เตานะครับ นี่ผมเลยสิมารีวิวนะพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวจี่นะครับพี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่บ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ฮ้อนๆ นะครับ มาเด้อนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามากินข้าวจี่นำกันพี่น้องนี่ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ต้องข้าวจี่เลยครับ อาหารของคนอีสานอีหลีนะครับพี่น้อง ถือเป็นอาหารเช้าของคนอีสานนะครับ ว่าหนึ่งอยู่ท้องพี่น้อง อยู่ท้องอีหลีนะครับ กินปั้นสองปั้นนี่คือแล้วเลยเด้ แล้วคาบเช้าเลยนะครับ แบบทาไข่ครับ หอมๆ เลยพี่น้อง นี่นะครับ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง เบิ่งควันนะครับ ข้างนอกต้องกรอบพี่น้อง ข้างในต้องนุ่มนะครับ จั่งสิแซ่บนะพี่น้อง หอมไข่ โอเคนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ จนจบคลิปนะครับพี่น้อง แบทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแบทเฮ็ดคลิปแบบว่าประมาณนี้นะครับ ออกมาหลายๆ นะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบว่าเป็นอีสานบ้านเฮานี่ครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนี่ยเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ